สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก77นะครับหากใครสนใจไปลุยกันได้ครับเอาละครับเกมในค่ำคืนวันนี้3ทีมนะครับที่น่าเชียร์จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับ 1:30 วันนี้นะครับโคปาเดลเรของสเปนนะครับให้เชียร์ทีมอย่างบาร์ซ่าไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซาลามังกานะครับทีมที่ต้องบอกว่าอยู่ในลีกท้ายๆของทางฝั่งลีกสเปนละครับวันนี้นะครับทีมอย่างบาร์ซ่าครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป3นัดนะครับแพ้ไป2ส่วนเกมล่าสุดนะครับถือว่าเสียหน้าไปพอสมควรเลยครับแพ้เรอัลมาดริดไป1-4นะครับก็เป็นการแพ้นะครับในเกมซุปเปอร์โคปาของสเปนเป็นการแพ้ในเกมสเปนิชซุปเปอร์คัพไปแล้วครับวันนี้ตัวหลักๆของบาร์ซ่าครับจะนำทัพโดยเลวานดอฟสกี้นะครับเซจิโรแบโตเปดรีเฟรานตอเรสครับจะเป็น4ประสานในเกมรุกแดนกลางครับอิลคายกุนโดกันนะครับเฟรงกี้เดยองเกมรับครับเบลเด้คริสเตนเซนคุนเด้อาราโคผู้รักษาประตูเป็นเปน่านะครับวันนี้ก็เชื่อว่าทางบาร์ซ่านะครับหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งที่จะกลับมาเรียกศรัทธาให้ได้นะครับหลังจากที่แพ้มาดริดไปในสเปนิชซูเปอร์คัพครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างซาลามังกานะครับซึ่งผลงาน5นัดหลังสุดชนะไป3เสมอ1แพ้1แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยชื่อชั้นนะครับถือว่าแตกต่างกันเยอะเลยครับระหว่างบาร์ซ่ากับซาลามังกาและเกมนี้บาร์ซ่าก็ต้องการเรียกศรัทธากลับมาด้วยครับก็เชื่อว่าเกมนี้บาร์ซ่าจะชนะมากกว่า3ประตูขึ้นไปแล้วครับ มาถึงคู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับโคปาเดลเรเหมือนกันนะครับเป็นคู่ใหญ่ประจำรอบนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดเจอกับทางราชันชุดขาวครับสำหรับคู่นี้ครับเชียร์ราชันชุดขาวในเวลา 3:30 ไปได้เลยครับฟอร์มกำลังสดมากเรอัลมาดริดครับ21นัดหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับชนะคู่แข่งไป18นัดเสมอไป3ไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับนัดล่าสุดก็อย่างที่บอกไปแล้วครับชนะบาร์ซ่าไป4-1ฟอร์มกำลังสดมากครับวันนี้นะครับตัวหลักๆนำทัพโดยวินิซิอุสจูเนียร์ครับโรดิโก้จูดเบลลิงแฮมแดนกลางจะเป็นโทนี่โครสชัวเมนี่เฟเดวาเวเด้ครับเกมรับก็จะเป็นทางเฟอร์ลองเมนดี้ครับคาบาคาวคู่เซนเตอร์ครับเป็นนาโชจับคู่บรูดิเกอร์ผู้รักษาประตูเป็นลูนินครับชุดนี้แข็งโป๊กครับวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างตราหมีซึ่งผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป2นัดเสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2ครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเรอัลมาดริดดูดีกว่าแล้วครับก็เชื่อว่าเกมนี้เรอัลมาดริดจะสามารถชนะทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดได้คู่นี้เชียร์เรอัลมาดริดไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 1:00 ตรงนะครับฟุตบอลตุรกีครับนะครับกาลาตาสรายนะครับเจอกับทีมอย่างอุมรานิเยนะครับทีมจากลีก2ของฟุตบอลตุรกีนะครับซึ่งอยู่อันดับที่9ในเวลานี้นะครับคู่นี้เชียร์กาลาไปได้เลยครับสำหรับทีมอย่างกาลาสรายนะครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไป3เสมอไป2แต่อย่างไรก็ตามครับฟอร์มในบ้านในช่วงหลังนี้จัดจ้านมากครับชนะมา4เกมติดต่อกันนะครับฟอร์มในบ้านเชื่อใจได้แล้วก็วันนี้นะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับจะนำทัพโดยบูรักยิลมาสครับวินฟรีซาฮาดิสเมอร์เทนเตเต้นะครับลูคัสตอเรล่าเอนดอมเบเล่นะครับนี่จะเป็นชุดหลักของกาลาสรายในวันนี้นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมอย่างอุมรานิเยซึ่ง6นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไป4เสมอ2ไม่แพ้เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังที่เจอกันนะครับ5เกมครับปรากฏว่าทีมอย่างกาลาสรายชนะรวดทั้ง 5 นัดครับดังนั้นดูจากชื่อชั้นแล้วนะครับเกมนี้กาลาดูดีกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้จะสามารถชนะได้และก็จะเป็นการชนะมากกว่า 3 ลูกขึ้นไปนะครับคู่นี้เชียร์กาลาไปได้เลยครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับโคปาเดเร2คู่ครับตี 1:30เชียร์บาซ่าตี 3:30เชียร์เรอัลมาดริดครับแล้วก็ตุรกีครับตี 1เชียร์กาลาตาสรายไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ